สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปเที่ยวสวนน้ำนะคะ fantasia lagoon เนาะที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานค่ะ เป็นสวนน้ำที่เพิ่งปรับปรุงใหม่นะคะ ก็นี่เลย อยู่ด้านบนนะคะของเดอะมอลล์งามวงศ์วานนะทำใหม่แล้วก็สวยมากเลยแต่เราก็ไม่เคยมาแบบเก่านะคะว่าเป็นยังไง นี่จริงๆแล้วคือเปิด 10 โมงนะคะแต่ว่าช่วงนี้อาจจะเป็นโควิดด้วยหรือเปล่านะคะทำให้วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเปิดที่ 11 โมงนะ เราก็เลยจะต้องไปต่อแถวแล้วก็ขายบัตรตอน 11 โมงอันนี้เราก็ได้มาแล้วเราใช้แต้มของเมืองไทยประกันชีวิตนะคะอยู่ที่ 20 แต้มทำให้ได้บัตรฟรีผู้ใหญ่ 1 ใบนะเราใช้ไปทั้งหมด 40 แต้มก็คือฟรีบัตรผู้ใหญ่นะคะ 2 ใบส่วนเด็กเนี่ยก็คือเสีย 112 บาทนะคะรู้สึกว่าช่วงนี้เขาก็จะมีโปรอยู่เรื่อยๆว่าแบบลดกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่ะต้องไปเช็คดูเนาะ นี่คีทก็เปลี่ยนเป็นชุดว่ายน้ำเรียบร้อยนะคะแม่พาไปเข้าห้องน้ำเนอะ เข้าไปถึงก็จะเจอร้านน้ำพุเลยตรงนี้น่าเล่นมากแต่ว่าคีทก็ยังกลัวๆนะคะไม่กล้าเล่นเนาะก็ขอถ่ายรูปสักหน่อยแล้วก็ชุดว่ายน้ำแม่สั่งซื้อมาจาก Shopee นะคะเป็นชุดควบคุมอุณหภูมิก็ดีมากเลยนะมันหนามากแต่ว่ามันจะใส่ยากสักหน่อย เขาก็จะมีชี้บอกว่าทางไปห้องน้ำล็อกเกอร์อะไรตรงไหนนะคะตรงนี้ลืมถ่าย จุดที่ใช้วางของเป็นแบบเป็นที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ทำดีนะเป็นแบบเป็นโดมรูปดอกเห็ดอะไรอย่างเงี้ยของแต่ละบ้านมาวางของแล้วก็ดูที่ร่มๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ถ่ายตอนที่ ลงไปเปลี่ยนเสื้อผ้าด้านล่างนะคะด้านในมีอาหารขายนะคะราคาไม่แพงแล้วก็ที่เนี่ยเอาอาหารเข้าไปได้นะเขาไม่ว่าอะไรเลย ตอนแรกแม่คิดว่าเอ้ยไม่ได้อะไรเงี้ยเราแบบก็เลยกินของกินเล่นเล็กๆน้อยๆมาก่อนเพราะว่ากลัวว่าจะหิวเพราะว่าเข้าไปก็ 11 โมงแล้วใช่ไหมกว่าจะได้เล่นก็ 11 โมงครึ่งอะไรเงี้ยกว่าจะออกมาก็น่าจะหิวข้าวแต่สรุปคือด้านในมีอาหารขาย 50-60 ราคาก็ไม่แพงแล้วก็หรือถ้าอยากจะออกมาซื้อข้างนอกซึ่งข้างนอกอ่ะก็คือจะเป็นศูนย์อาหารเป็นฟู้ดคอร์ทอยู่แล้วนะคะก็สะดวกมากจริงๆเขาไม่ fix อะว่าแบบเอ้ยห้ามเอาอาหารเข้าเอาน้ำเข้าที่นี่คือดีมากนะ ก็คือสามารถอยู่ได้ทั้งวันนะคะเพียงแต่ว่าวันที่ไปแดดร้อนมากนะ ตอนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยคีทก็เลยเล่นได้ไม่นานประมาณสักชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ต้องออกมาแล้วเพราะว่ามันร้อนไงมีช่วงไฟดับด้วยนะไฟดับก็คือน้ำที่เป็นน้ำพุอะไรก็จะแบบ ไม่ออก เพราะว่าไฟดับ แต่ก็ดับไม่นานค่ะตรงนี้ก็สนุกนะ นี่เป็นเห็ดเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็น่าเล่นดีค่ะแล้วก็มีแบบ เป็นสระน้ำวนรอบๆนะคะก็สนุกดี แม่ว่ามันคุ้มค่ามากเลยนะ สำหรับน้องๆเพื่อนๆที่อยากจะไปเล่นก็ไปกันได้นะคะ แม่ว่าคุ้มค่าบัตรอยู่หรอก อยู่ได้ทั้งวันอะไรเงี้ย ช่วงปิดเทอมแม่ก็ว่าจะไปใหม่ค่ะ เพราะว่าอยู่ได้ทั้งวันคุ้มดีนะคะ วันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ